ไพรไทยแท้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมา บอกข่าวดีๆสำหรับ ท่านผู้ชมนะคะ ที่รับชมอยู่เนาะ อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เป็นมงคลที่สุดนะคะ เหรียญ หลวงปู่พัดนะคะรุ่น เพชรกับมังกรนครสวรรค์ เรียกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษที่สุดนะคะเป็นรุ่นพิเศษที่สุดโดย จะทำพิธีปลุกเสกหรือว่านั่งปกโดยพระเกจิอาจารย์ดังๆนะอย่างสมเด็จ วัดไตรมิตรนะคะท่านเรียกว่าไม่ได้ไปงานไหนง่ายๆท่านใดได้บูชาได้เช่าบูชาไปแล้วนะคะจะเกิดความเป็นสิริมงคลเนี่ย เรียกว่าตอนนี้กำลัง ฮอตฮิตมากที่สุดนะคะสำหรับเหรียญของหลวงปู่พัด วัดทานทหารหรือว่า เรียกกันวัดห้วยด้วนนะคะใน รู้จักกันโดยชาวบ้านเนาะ ก็อยู่ที่อำเภอ หนองบัวนะ อำเภอหนองบัวนครสวรรค์นะคะเพราะว่ามันรอยต่อตรงนั้น ระหว่างท่าตะโกหนองบัวไผ่สาลีจะอยู่ในช่วงละแวกนี้